สวัสดีค่ะ เป็นการอัดคลิปวิดีโอท่องเที่ยวนะคะ ใครที่ได้เห็นคลิปนี้ใน YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวนหินสวยงามมากๆค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมืองไทย ไม่ไปไม่รู้นะคะ ไม่ไปไม่รู้นะคะ เมืองไทยสวยมากๆค่ะ สโตนที่เมืองนอก ก็อาจจะสู้เมืองไทยเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าของเราวิวสวยอากาศดีค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ เดี๋ยวดูมาฝายน้ำล้นกันนะคะ ใครที่ไม่เคยอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าเหมือนฝายน้ำล้นนะคะ
อ้าวมีไม่ถอยลงมา